อาตมาแต่ก่อนก่อนนอนชอบเตวิชโช แต่พอรู้สึกว่าเออพอเตวิชโชแล้วทำให้นอนนอนหลับยากขึ้น เปลี่ยนเป็นตอนตื่นนอน ตอนนี้มันเป็นนิสัยเลยว่าตื่นมา ตีสามบ้างตีสองบ้างก็จะทบทวน แต่ว่าบางทีมันได้คำตอบ เออไอ้นี้เหมือนกับติดติดไว้เมื่อตอนตอนค่ำๆอ่ะแต่เราพยายามจะวาง เพราะว่าถ้าไปคิดตอนนั้น <laughs> มันทำให้เราปรุงแต่ง เดี๋ยวนอนยาก <laughs> ก็เลยวางวางไว้ก่อน แต่ว่ามันอัตโนมัติตื่นมาเอ้ยมันก็ซอฟปัญหานี้ขึ้นมาอะไรเออเป็นเป็นประจำเหมือนกันดังนั้นแต่ว่าการที่เรามาเข้าสู่มันมาก็คิดว่า ส่วนหนึ่งอาตมาคิดว่า ให้เตวิชโช แต่สำคัญเตวิชโชเนี่ยไม่ใช่ว่ารวบคือการลงบัญชีเนี่ย ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งเรามาสสางข้างหนึ่งมันยุ่งเหยิงนะอันนั้นวันวันหนึ่งเราอาจจะอาจจะลืมอ่ะ ถ้าเราสามารถมีเวลาคุยกันถึงเรื่องรุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติมาถึงเรื่องเตวิชโชเออมันก็แค่แค่นี้เราก็ทบทวนเมื่อกี่นาทีมันก็ทำให้เราไม่พลาดประเด็นแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้เลยบางทีเป็นปัจจุบันเข้าใกล้ปัจจุบันที่สุดมันจะไม่ไม่หลงง่ายๆอย่างที่ว่าแหละถ้าสมมติเอ๊ะตอนนี้เป็นกิเลสไหมเออเมื่อกี้ที่พูดไปมีอะไรแฝงไหม อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราไปทบทวนเอาตอนก่อนนอนหรือตอนทั้งวันเนี่ยบางทีมีหลายประเด็นที่เราลืมไปละ อาจจะจดจดไว้ก่อนก็ได้ส่วนใหญ่มันจะจดจดไว้เอ๊ะประเด็นสำคัญจดไว้ยิ่งบางทีเราเขียนเขียนเรื่องลงลงในข่าวข่าวอโศกบ้างอะไรบ้างอาตมาบันทึกลง อะไรเงี้ยในหนังสือพิมพ์อะถ้าไม่จดได้โอ้โหประเด็นดีๆนี่ลืมเลยบางทีรวบมาเดือนหนึ่งเขียนทีครึ่งเดือนเขียนทีเอ๊ะประเด็นอะไรวะแต่ถ้าพยายามจดบ่อยๆนี่มันจะได้อะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็ ก็สอนให้เราเตวิชโชเป็นวิชาประจำตัวไงสามอย่างเนี้ยเราก็มีทั้งรวบแบบ ปัจจุบันรวบห้านาทีรวบสิบนาทีรวบครึ่งวันรวบหนึ่งวันรวบหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนบางทีมันต้องดูเทรนด์นะเทรนด์ของกิเลสเราอะคือคือไอ้กิเลสประจำวันเราจะไม่ค่อยรู้แต่เมื่อรวบยอดทำไมต้องคุยกับคนคนนี้ทำไมต้องโมโหคนคนนี้บ่อย มันจะมีเทรนด์ของมันอยู่ว่าเอ๊ะเราไปติดใจอะไรเขาทำไมต้องกินอาหารชนิดนี้ประจำเลย ถ้าเราไม่ไม่มีเทรนด์บันทึก มันจะยาก